Now or never. Now or never. Now or never.
อ่าแล้วผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมนะผมใน YouTube ช่อง FRZ Channel นะผม วันนี้เราก็อยู่กับผมบายเคมาจังเจ้าเก่านะ ก็อยู่กับตัวละครสองขีดนะผมโทชินะ วันนี้เราก็มาเกียนเซิร์ฟสี่เก้าเหมือนเดิมนะผม แต่เราจะเกียนอย่างการสุภาพนะผม ก็คลิปที่แล้วนะผมได้เอาตัวสี่ขีด อี สี่เก้านะก็ได้รับกระแสกันมากเลยนะ ในการตินะผมโอเคนะผมก็จะเอาคำติชมนั้นนะมาปรับในการเล่นนะผมโอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปนี้เลยนะผม แต่คลิปนี้นะจะเป็นตัวสี่เป็นตัวสองขีดนะผม ตัวสองขีดเปิร์หัวแปดเจ็ด คิวร้อยหกเดทร้อยเดทร้อยยี่แพ้ชนะนี่โห ชนะสองแพ้ห้าเอง <laughs> สกอร์โคตรทุเรศนะผม ส่วนไอเทมอ่ะ เมื่อตอนคลิปตอนที่เอาสิขีดยิงสี่เก้าอันนั้นมีเทมสับไวมีเทมเกาะมีเทมเลือด มีหน้ากาก แต่ตัวนี้ผมสมัครมาไม่ได้เติมนะ เปิร์นี่ก็แจกผมเช็ครับแจกมานะ ก็ได้มาหนึ่งวันนะผมนี่ก็เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เหลือสามชั่วโมง อ่า ตัวละครก็นี่แหละร้อยสิบตัวละครเลือดร้อยสิบนะผม เพราะว่าผมไม่อยากเปิดเลือดเนี่ยเลือดร้อยอย่างยี่สิบแปดวันนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปปั๊มนะ หน้ากากจะหน้ากากกากเลยหน้ากากนี้ เอออ่ะผมลงทุนเปิดหน้ากากแพนด้าเลยอ่ะเอออึดหน่อยบวกสามโอเค ส่วนไอเทมก็ไม่มีนะผมผมไม่ได้เปิดไอเทมไว้นะก็ตามนี้นะ โอเคนะผมเดี๋ยวผมสร้างห้องไว้แล้วนะผมผมให้เด็กในแคนสร้างห้องไว้แล้วนะ <coughs> แป๊บนะทำไมมันไม่สร้างห้องให้เรา อ่า สร้างห้องไว้แล้วนะผม นี่ก็คนในแคน for you ผมคนในแคนผมเองนะนี่ก็เป็นผู้ที่จะมาเล่นกับเราในคลิปนะ นี่ผมก็จะทำการปิดเสียงไมค์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีเสียงรบกวนนะผม <laughs> เดี๋ยวน้องสาวมันบ่นนะผมอ่าโอเคนะผมเดี๋ยวขอหัวห้องก่อนนะต้องตั้งชื่อหัวห้องละขอขอหัว ผมก็โอ้โหเปิดเยอะเกินไปหรือเปล่าอีหนูขอหัว ขอหัว เฮ้ย ขอหัว ขอหัวไอสัตว์ ขอหัว เออเฮียนี่ผมก็จะเปิดเล่นประมาณหกคนพอนะ เนื่องจากกระตุกต้องเขียนนะ ไก่ฟรีสองขีด งับ ไก่ขีด สองขีดนะครับดีชื่อห้อง ก็เล่นกันตาเดียวนะผมแพ้ก็แพ้นะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็เล่นกันขำๆนะผม โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะผม อ่าผมก็อยู่กันในห้องนะผม เฮ้ย
พี่โชว์ถ้ากดแล้วมันเด้งกันอ่ะกดดีป่ะ
โอ้หน้าเด้ง
ถ้ากดผมก็จะอยู่อีกฝั่งนึงเลย
แล้วแต่เลย นี่ผมก็อยู่โหข้ารุเวียดขีดใช่ป่ะน่ากลัว
น่ะเด็ก
แล้วแต่มึงเลยครับคุณน้อง
โชว์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห what the fuck กระตุกอะไรขนาดนี้ คนดูบอกพี่นี่อ้างอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ถนัดเลยอ่ะ
โอ้โหไม่โดนหัวเลยนะผมฝีมือนี่ผมก็ยังไก่กามเดิม โอ้โห ใครว่าผมเล่นเก่งนี่ลบความคิดนี้ไปเลยนะผม <coughs> ลบความคิดนี้ไปเลยนะว่าถ้าผมเล่นเก่งใครว่าผมเล่นเก่งนะลบความคิดนี้ไปเลย นี่นะ นี่นะไม่ได้เก่งเลยนะดูดิ ทีมคนอื่นนี่ยังเก่งกว่าผมมีเยอะแยะ ดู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 โอ้โหเขายิงกันเอายิงกันเอานะผมดูผมนี่นะ ผมนี่ ตายเอาตายเอานะผม โอ้โหทีมนู้นน่ากลัวนะผมเยอะดอกแล้วดอกเล่นปีกาส่วนเป็นเลย โอ้ยไม่ตายโอ้โหเจ็บ โดนไปสองเม็ดนะผมเยอะดอก โอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ไอ้กล่องทำอะไรวะกล่อง กล่อง
มาแล้วมามาแล้ว
ไอ้ห่าไม่ออกไม่ช่วยกูยิงเลยโอ้โหอะไรวะ
มาแล้ว
ทำไมข้างนู้นกดแค่นี้วะเมื่อกี้เห็นในห้องเติมหรือตรงดาว เอ้าโดนแย่งแล้วนะ อืมเม็ดเดียว โอ้ยโอ้โหตกใจอยู่คิดว่าเพื่อน <coughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ยดาวอยู่ข้างเราเว้ย
รู้ว่ามันเป็นยังไง
ยดาวย้ายอยู่ข้างเราอะ
เฮ้ย เป็นไง พีเก้าสิบธรรมดา
โอ้โหหน้าเด้งนะ
เออ
<coughs> โอ้โหเย็ดเป็ดเลยทีเดียว โอ้
User in your channel timed out.
ทีมโน้น
อ้าวใครทำดาว
ใช่ แตกไป เฮ้ย
เออเดี๋ยวอย่าฟัง
เฮ้ยของเราโอ้โหอุ้ยเอ้า แล้วไม่ยิงเหรอเพื่อนโอ้โห <coughs> โดนมันไม่ยิงกันนะปล่อยมันตาย
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยไม่แตก อืมเม็ดสองเม็ด โอ้ย อีกแล้วโดนซองยิงแล้ว
เออ
<coughs> โอ้ยขอโทษนะที่มีเสียงให้ ทำไม ทำไมเรามันช่างไกลอะไรเช่นนี้ อ้าวเมื่อกี้โดนตัวเหรอ ตายแล้ว อ้าว อ้าว
เอ้ยซองเซบรัสก็มา
อ้าว อืม ขอถอยก่อน มัน โอ้โหโดนซองยิงเต็มตัวครับมีนาทีนี้ไม่ตายให้มันรู้ไป ดูสกอร์นะโคตรทุเรศเลย
อย่ามาลุมเรากันสิ
โคตรทุเรศเลยนะสกอร์ผม อาจจะมีเสียงคนอื่นนี่ดังกว่าผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ
อย่ามาลุมเราสิ
อืม ตายละน้องผมเองมันบ้าบ้าบอๆช่างแม่ง
เออ
เฮ้ยไม่โดนนะ โอ้โหโดนยิงตัวหน้าโดนตัวหลัง บันเทิงนะผม โอ้โหไม่น่าเข้าไปเลยนะ ตัวนั้นยืนนิ่งนะ น่ายิงอ่ะโอ้โหตัวข้างในน่าจะยศน่าจะยศหนึ่งขีด
เอา แย่จัง
มาอ่อยนี่เนาะ ไอ้นี่ ถ้าผมความดีแบบนี้ผมคงจะเปิดแปดแปดเล่นไปแล้วนะผมบอกเลยตรงนี้อ้าวออกเหรอโย
หลุดอะดิ
โยคอมกาก
มั่ว
ไอ้ไม่มั่วไม่มั่ว
มั่ว
โอ้ยข้างขวาเยอะ
โอ้หลุด
ตัวซองนี่ก็โหดนะ <coughs> ซ้ายหนึ่งตัว
คนที่ทำให้หลุดนิสัยไม่ดี
อุ้ยโอ้โหโดนสไนยิงโอ้โหหัวกะโหลกไอ้ยตึกขีดยิงยอม
เออได้ข่าวว่ายศขีดเหมือนกันไหมเหรอ
ยอมแพ้เลย เออยศขีดดีกว่าไม่ใช่หัวกะโหลกเออยศขีดยิงหัวผมนัดเดียวแตก โอ้โห ยิงได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญผมแล้วนะ โอ้โหเอาซองมาเล่นกันแล้วนะโอ้โหในทีนี้ แต่ซองก็แพ้ปืนกลนะผม ก่อน นี่ตรงเนี้ย จะเข้ามาอย่างนี้ตกใจ ไม่ได้กลัวนะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังงงงงหมอกอยู่
เออ
โอ้โหโดนอัดตัว ยอมแพ้ครับ ถ้าอัดตัวนี่ผมยอมนะ <laughs> ถ้าวัดหัวกับผมนี่ผมพอสู้ได้นะ
อะ
ใครที่คิดว่าผมเล่นเก่งนี่เอาความคิดนี้ลบทิ้งไปเลยนะ ผมนี่ไก่กาครับ เฮ้ย หน้าเมีย
โอ้ซองอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่แตกเอ้ยไม่แตกเลยโอ้ อนาถจัด ยิงไม่ได้ด้วยอ่ะหน้าเด้งตลอดเลยตัวซองอ่ะ โคตรอนาถเลยเมื่อกี้ยิงไม่ได้นะโอ้โห โคตรอายอ่ะ <laughs> แก้ตัวไม่ถูกเลย <coughs> โคตรอาย บอกเลยว่าโคตรอาย โอ้โหสายอัดตัวนี่หว่า อุ้ย การกระตุกแค่เสี้ยววิก็ทำให้ตายได้ โอ้โหคนดูแบบพี่อ้างแล้วพี่กระตุก <laughs> จริงๆนะผมผมกระตุกจริงๆนะผมไม่ได้โกหกเลยนะ โอ้โหอีกแล้ว โอ้โหครับ ยอม ยอมเลยยอมเลย โอ้โห ยิงไม่โดนนะ เมื่อกี้จากสกอร์ดีๆนะ <laughs> เดจะตามมาแล้ว ไม่น่าห้าวเลย อ่ะยิงทั้งสามสี่หัวไป เกมจะจบแล้ว อืมหัวหัว เฮ้ย ลูกหมดเอ้ยลูกหมดโอ้โห ยิงได้หัวเดียวจริงอ่ะ เหลือยี่สิบห้าวินะผม จะยิงได้ป่าวะ เฮ้ยยิงพี่ซี่ โอ้โห what the fuck ไม่ทันได้เปิดหน้ากากเขานะดูคิวเดส <laughs> อนาถจัด
Red team win.
เดสชนะแต่คิวเดสนี่โคตรอนาถนะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าผมเล่นเก่งนะลบความคิดนี้ไปเลยนะผม ดูนะคิวเดสโคตรกากนะผม อันนี้ก็ยิงกันให้ดูเพลินๆนะอย่าซีเรียสนะผม ก็บ๊ายบายนะผมเจอคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย